ยำเนื้อเก็บหรือเปล่าวะ
สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนรายการช่องเจ็ดเก้าศูนย์นะครับวันนี้ก็มีโอกาสรวมตัวกันอีกแล้วนะครับแต่อาจจะได้ไม่นานนะครับนี่ พามาพบกับนี่นะครับ เซียนแฟรงค์นะครับเซียนต้อมนะครับขาดไปหนึ่งเซียนนะครับยังวิ่งรถอยู่นะครับ เดี๋ยว โอ้โหเพื่อนๆปืนสวยด้วยนะเต็มระบบจริงนะวันนี้นี่ไส้เดือนก็เตรียมแล้วนะ เดี๋ยวดูกันครับ
นี่มีนี่ก็มี
อุ้ย
คือตกเก็บไว้เนี่ยนะพี่
เต็มสองเลยเออก็เนี่ยก็บอกจะทำกินก็เราก็เนี่ย
ไหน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 
แต่ได้นับไปคู่นึง
เดี๋ยวจะทำสวยๆให้พ่อสักตวงให้เพื่อนสักตวง
เนี่ย
อ๋อของเราก็อยู่เนี่ยเหรอ
โอ้โหหวาย นี่หวายพี่
เพียบ
อ๋อไอ้ได้ไอ้ตัววันนั้นไปไหนวะ
อยู่ในนี้แหละ
อ๋ออยู่นี้เหมือนกัน
อันนี้ก็มี นี่ก็มีอีก
เซียนแฟรงค์ยังไงออกกล้องชุดนี้เลย
เต็มเลย
ยังไง
ต้องถอดพี่
ได้ยังไงวันนี้ยังไงมาได้
เนี่ย
ไปประกอบตรง
เออ
ได้ยอดแล้ว
นู้นปะ
ได้ยอดแล้วโอเค
ประกอบที่หมายเลยไหมประกอบประกอบเบ็ดที่หมายเลย
อ่า อ่ะเดี๋ยวนี้ต้อมเขาจะพาไปไหนนะ
ใส่ต้องใส่ชุดนี้อะพี่
เดี๋ยวช่วยกันยกของก่อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเจอที่หมายครับ
ไม่ตรงนู้นมันล่ม
ไปครับ เดินเข้าหมายกันครับ โอ้ย มีพวกอยู่ด้วยนะครับมีพวกอยู่ เฮ้ย ก็จะมีเพื่อนเพื่อนเพื่อนกันนะครับรู้จักกัน มาด้วยอันนี้ริมตีหน้าประตูน้ำนะครับข้างหน้าเป็นประตูน้ำ น้ำไหลแรงมากนะครับเพื่อน มีเวลามาไม่เยอะหรอกครับก็พยายามจะมา เจอเพื่อนฝูงเข้ากลุ่มอะไรอย่างงี้มั่งนะครับ พี่เป็นไง ได้ยัง อ๋ออันนี้ตีสวายตีสวายนะเพื่อนๆนี่พี่ก็ตีสวายนะครับ แก๊งเดียวกันแก๊งเดียวกันพี่ก็ตีสวาย ไปเดี๋ยวดูเราโอ้ยเดินไกลยังวะ ไปลึกเลยนู่นนู่นไปตีอยู่หน้าประตูน้ำนู่นนะเพื่อน ก็เดี๋ยวลองลุยไปดู แต่วันนี้เต็มระบบ นะจะมาฮุบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแบบคืนนั้นให้เห็นนะนะ วันวันนี้นะ รับรอง เรื่องเบ็ดตกไม่เป็นแต่เรื่องยิงปลาเนี่ย ไม่ต้องห่วง เอาปืนมาด้วยปืน เซียนต้อมเขา หาหาให้ที่บ้านกินสวยๆตัว สาธุครับอ๋อมีสารนะครับมีสารด้วย โอ้โหเดินไกลยิบป๋องอุ้ย มาแล้วนะเพื่อน ไม่รู้ว่าจะเห็นว่านะนู่นนะนู่นนะข้างหน้าเราเลยนะเป็นประตูน้ำนะครับนี่เรามาตีกันหน้าประตูน้ำเนี่ยครับ แล้วเมื่อกี้เนี่ยเขาเพิ่งแบกกันไปนะครับเนี่ยสวายใหญ่ๆนะเขาบอกเฮ้ยเอาขนมปังว่ะ
เต็มเลย
เฮ้ยโอ้โหเรามีขนมปังด้วย โอ้น้ำสวัสดิการสีแปลกๆ เฮ้ยอันนั้นก็นั่งอยู่ใต้สะพานไม่เห็นนะ
ตาไง ได้นั่งได้ก็เมียตามจริงไง
อ๋ออ๋ออ๋อ
เจ็ดแปดคันอะไรแล้วตกนี้นะ อยากกินเดี๋ยวมันก็มากินปลา
เฮ้ยอย่าดูได้หินเหินเลยมีเหมือนกัน
มันมีแต่ว่ามันเป็นแค่ออกไปตรงนี้ประมาณสักสองเมตร
เออแต่พอได้นะเพื่อนๆนะ
เพราะว่า มันจะเป็นหมายตีเหยื่อปลอมเราไง
เดี๋ยวเราตีไปไกลหน่อยได้
แต่ว่าปลาช่อนมันก็เลาะเลาะตามนี้ เลาะไปแล้วเดี๋ยวเราก็เดินตีเอา
สามสองหนึ่ง อ่ะ จานต้อม จานต้อมตีไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ตีเหยื่อปลอมนะครับนี่คือตีเหยื่อปลอมนะครับอีกทีนะครับอีกที ตีนี่นะครับเลาะตลิ่งนะครับนี่ เสาเพียบเลยนะครับ อ่ะโชว์ฟากนู้นอีกหนึ่งรอบครับเซียนต้อมครับ อ๋อฝั่งนี้นั่นนะ กัดโชว์เพื่อนๆสักตัวเลยวะ ข้ามฟากแล้วครับไม้นี้ นี่นะครับจานต้อมเขาตีเลาะตะลิ่งอยู่นะครับตีเลาะตะลิ่ง เขาว่ามันจะอยู่ริมๆนะครับเพื่อนๆ ผมเนี่ยรอมันลอยนะมันยังไม่ลอยนะ เนี่ยได้ช็อตกัดมีทิ้งปืนกันบ้างอ่ะ อ้าวเซียนแฟรงค์มาแล้วเหรอ ตีกับปลอมเหมือนกัน เซียนต้อมบอกว่ามันกินข้างตลิ่งเหรอแฟรงค์ เออมันมีตัวข้างตลิ่ง อ่ะนี่ปืนก็รออยู่เลยนะเพื่อนแม่งไม่ขึ้น แฟงระวังกูด้วยนะอยู่ข้างหลังอ่ะ <laughs> อ่ะ
ไม่เอา
ไอ้นี่กบตัวที่ซื้อมาเหรอมันวิ่งดีเหมือนกันนี่หว่าวิ่งอบอบอบเลยนี่หว่า
ได้ไหม
ได้อยู่นะวิ่งดีอยู่นะ โอ้นี่แม่งจะได้เวลาไปรับเลยเนี่ย เออเซ็งอ่ะ
จะไม่กลับจะไม่เข้ามาไหมล่ะ
มามันจะมืดไงมันจะไม่มีแสงอะดิ
มืดก็ไปตกที่เดิมเราหนึ่ง
ภาพบรรยากาศนะครับสองเซียนกำลังเล่นกันอยู่นะครับ
เดินในแบงค์เดินข้ามสะพานไปเลย
เลาะ
นี่นะครับ ได้ไม่ได้ยังไงไม่รู้นะครับเดี๋ยวทิ้งสองเซียนไว้นะครับว่าให้ตกกันไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว คลิปหน้าเราจะมา บอกผลแล้วกันนะครับคลิปนี้ ต้องจบลงไปด้วยเท่านี้ก่อนนะครับพามาดู แล้วเดี๋ยวเรายังไงก็ ลงให้ดูอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ อี พี แรกเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับเซียนต้อม bye bye หน่อยอ๋อเซียนแฟรงค์มันเดินไปไกลอะ ก็เดี๋ยวเรามาติดตาม อี พี สองดีกว่า ถ้ามันยังไม่มืดเนี่ยผมจะกลับเข้ามาดูว่าผลงานเป็นไงนะครับ